วันนี้อาจจะขอมาแบบเป็นแค่เสียงอย่างเดียวก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าตอนนี้คืองานเยอะมาก แล้วก็วันไหนอยู่บ้านก็อยากจะอัดคลิปให้ทุกคนเนาะ เรามากันกับข่าวดีของคุณในเดือนมีนาคมแบบนี้ค่ะ วันนี้ไม่ได้แต่งหน้าขออนุญาตไม่โชว์หน้านะคะ กล้องไหน pop-up ของเราโดดเด่นมามากที่สุดเลือกฟังคำทำนายกันได้เลย ไปลุยกันเลยนะจ๊ะ อ่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันกับกองที่หนึ่งกันเนาะ เอ่อ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งค่ะ ข่าวดีของคุณในเดือนมีนาคมมันคือเรื่องอะไรคะ โอเค โอเค โอ้โห เดือนนี้เนี่ยคุณมีแนวโน้มที่มันจะเป็นเดือนแห่งความสุขในชีวิตคุณค่ะ แต่เรามาดูขยายความสุขในชีวิตของคุณกันเพิ่มดีกว่านะคะ เอ่อ ในเดือนมีนาคมความสุขในชีวิตคุณคืออะไรคะ โอเค นกว่าถ้าก่อนหน้านี้ในชีวิตคุณมันเหนื่อยมากๆเลยค่ะ มันไม่มีเวลาได้พักผ่อนเลย มันไม่มีเวลาได้กลับมาใช้ชีวิตแบบ อยู่กับตัวเองอะ มีใช้ชีวิตได้พักผ่อน ใช้ชีวิตได้แบบ บางคนอยากเดินทางไปชาร์จแบตต่างประเทศ บางคนอยากเดินทางไปชาร์จแบตที่ต่างจังหวัด ที่ผ่านมาในชีวิตคุณมันดูหนักหนาสาหัสหักโหมเหลือเกินนะคะ ในเดือนนี้ไม่ต้องกลัวเลย นกว่าคุณมีเกณฑ์ละ ที่อาจจะมีแนวโน้มที่อาจจะได้ เดินทางไปพักผ่อนนะคะ แล้วดูเป็นสถานที่ที่คุณดูแบบ ไม่ได้เอางานไป <laughs> ไม่ต้องทำงานพักจากการงานในชีวิตคุณก่อน คุณดูแบบบางคนสถานที่ที่ไปเนี่ยคุณอาจจะปลีกวิเวกประมาณนึง อาจจะไปกันไม่กี่คน คิดว่าไม่ได้ไปเป็นทีมเป็นกรุ๊ปอะไรขนาดนั้นน่ะนะคะ เออ บางคนคุณ หากิจกรรมทำอะไร เช่นอ่านหนังสือทั้งวัน ดูหนังทั้งวัน อะไรอย่างเงี้ย คือการได้อยู่กับชีวิตตัวเองได้พักผ่อนใน ในช่วงเวลาที่มันหนักมากๆมาในชีวิตคุณค่ะ นกว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณหลายๆอย่างมันน่าจะแบบ มันไม่มีเวลาให้ได้คิด ไม่มีเวลาให้ได้ทบทวน ไม่มีเวลาให้ได้อยู่กับการโฟกัสในชีวิตตัวเองเลย อะไรเงี้ย เดือนนี้มันดูไปในทิศทางที่คุณได้พักผ่อนมากขึ้น ได้อยู่กับตัวเอง ได้ใช้เวลากับตัวเอง ได้ฮีลใจตัวเอง เป็นสภาวะที่คุณดูมีความสุขมากๆกับชีวิต เอาจริงๆนะ นกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสุขในชีวิตคุณ คุณ feel peace หมายถึงว่าคุณหาสิ่งที่แบบ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องที่มันเป็นความสุขยิ่งใหญ่ของคนอื่น แต่ว่ามันเป็นความสุขยิ่งใหญ่ของคุณน่ะ ในการที่หาเวลาพักผ่อนให้ตัวเองได้ ในการหาเวลาอยู่กับตัวเองได้ ซึ่งนกว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะวุ่นวายมากๆ จนต้องเอาเวลาไปอุทิศให้กับคนอื่น เอาเวลาไปดูแลคนอื่น จนแทบไม่มีเวลาได้ดูแลความรู้สึกตัวเองนะคะ ก็เดือนนี้แหละ น่าจะเป็นเดือนที่คุณได้กลับมาโฟกัสกับความรู้สึกตัวเอง แล้วก็ดูมีความสุขมากกว่าเดิมด้วยนะคะ เหมือนได้ชาร์จแบต ไปกันต่อกองต่อไปนะคะ กองที่สอง ข่าวดีของคุณในเดือนมีนาคมนี้มันคือเรื่องอะไรคะ โอเค โอเค นกว่าก่อนหน้านี้นะคะ คุณแบบ อืม บางคนมีแผนการท่องเที่ยวหรือมีแผนการเดินทางบางอย่างในชีวิตคุณที่ถูกยกเลิกไป บางคนมี plan ในสถานที่การท่องเที่ยวบางอย่างแล้วแบบมันโดนเทไปค่ะ ไม่รู้ว่าเป็นที่ไหน เออ แต่ว่าเดือนนี้มันจะถูกปัดฝุ่นมาใหม่ในชีวิตคุณค่ะ ซึ่งบอกเลยนะว่าทริปนี้นะคะ ยังไงคุณก็ได้ไปแน่ๆ คือนกว่าการเลื่อนหรือการ delay ในสถานที่ที่คุณจะได้ไปมันถูกกำหนดไว้แล้วล่ะว่าทำไมคุณจะต้อง delay ทำไมคุณจะต้องมีความล่าช้า ทำไมคุณจะต้องมีความคลาดเคลื่อนนะคะ เพราะดูเหมือนเขาจะทำให้คุณได้เดินทางจริงๆ และทริปนี้มันดูเป็นทริปที่คุณดูมีความสุขมาก เป็นทริปที่แบบคุณดู happy มากนะคะ เออ บางคนอาจจะเดินทางไปสถานที่ประมาณไหนคะ อืม ในมุมนกอะนกรู้สึกว่าสถานที่นี้มันคนเยอะ <laughs> ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยวที่คนน้อยเลย แล้วก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวที่เยอะมากๆค่ะ สถานที่ตรงนี้เป็นที่ที่คุณเคย cancel มาก่อน หรือว่ายกเลิกมาก่อนก่อนหน้านี้เพื่อที่จะทำงาน คุณอาจจะอะสมมุติสมมุติ คุณอาจจะ plan ไว้ว่าคุณต้องไปญี่ปุ่น กลายเป็นว่าเออไม่ได้ไปละ แล้วก็รับงานแทน หรือว่านั่งปั่นงานแทนอะไรเงี้ย เป็นสภาวะของการที่คุณอาจจะเลือกที่จะเลื่อนที่นี่หรือไม่ได้ไปที่นี่ เพราะว่าน่าจะต้องทำงานหรือ work hard กับเรื่องงานในชีวิตบางอย่างนะคะ แต่ว่าโอ้ไพ่ขึ้นสองถ้วยแล้วอะเราว่าเดือนนี้คุณได้ไปแล้วนะ ถ้าก่อนหน้านี้รู้สึกว่านอยอะ ไม่ได้ไปอะ อยากไปที่นี่จังเลยอะ อืม ยังไงก็ยังอยากไปที่นี่อยู่นะ ยังไงก็ยังเป็นที่ที่ยังสนใจอยู่ ยังไงก็ยังเป็นที่ที่โฟกัสอยู่อะไรเงี้ย สุดท้ายคุณได้ไปละ ตอนแรกเหมือนคุณจะไม่ได้ไปด้วยนะ ตอนแรกเหมือนแบบมีคนมาชวนหรือมีคนมาบอกแล้วเหมือนคุณจะไม่ได้ไปละ แต่สุดท้ายได้ไปอยู่ดี เออ ซึ่งมันเป็นอะไรที่เลิศมาก เลิศกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ น่าจะมีเกณฑ์ละที่จะได้เดินทาง ไปกันต่อกับกองที่สามของเรากันนะคะ ข่าวดีของคุณในเดือนกุมภาเอ้ยเดือนมีนาคมนี้เป็นยังไงบ้าง หูคุณจะมีโชคดีเข้ามาในชีวิตอ่ะ เฮ้ย มันเป็นเรื่องเงินนี่นา ใช่ไหม ขอดูหน่อย คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องเงินหรือเปล่า มาดูซิคุณมีโชคดีในชีวิตในเรื่องอะไรคะ โอเค คือเราต้องบอกก่อนว่าเรื่องที่จะเป็นโชคดีหรือเป็นข่าวดีในชีวิตคุณนะคะ บางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ คือนกว่าบางคนตีความได้หลายเรื่องมาก บางคนเป็นเรื่องคน บางคนเป็นเรื่องเงิน บางคนเป็นเรื่องงาน ก่อนหน้านี้คุณเคยได้รับความไม่แฟร์ ไม่ยุติธรรมกับเรื่องไหนในชีวิต คือนกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นในชีวิตคุณแล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความแฟร์ความยุติธรรม บางคนเป็นเรื่องเพื่อน บางคนเป็นเรื่องงาน บางคนเป็นเรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ย แต่นกว่าในเดือนนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นเดือนที่ เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกกำหนดมาแล้วอะว่ามันเป็นเวลาของคุณ หรือมันเป็นช่วงเวลาของคุณที่แบบคุณจะดู คุณ คุณจะดูได้ความแฟร์ความยุติธรรมมากขึ้น นกว่าเรื่องมันจะประมาณไหนหรออะอย่างเช่นสมมติใครที่ยืมเงินคุณไปอ่าถ้าเป็นเรื่องเงินนะ ใครที่ยืมเงินคุณไป คุณก็จะได้คืน ใครที่เคยไม่น่ารักกับคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามในเดือนนี้ เขาอาจจะเดินหน้าเข้ามาเพื่อขอโทษ หรืออาจจะมีการแบบสื่อสารบางอย่างของเขาเพื่อแสดงถึงความแบบเฮ้ยขอโทษจริงๆนะแบบรู้สึกผิดจริงๆนะในช่วงเวลานั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนกว่าคุณมีเกณฑ์ได้ความแฟร์ความยุติธรรมเออกับสิ่งที่ก่อนหน้านี้คุณแบบ เฮ้ยทำไมคนคนนี้ทำตัวไม่น่ารักกับคุณเลยทำไมคนคนนี้ทำตัวไม่แฟร์กับคุณเลยทำตัวไม่ยุติธรรมกับคุณเลยนกว่า มันน่าจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตคุณในเดือนนี้นะคะ ก็คือใคร อาจจะเป็นใครหรืออาจจะเป็นเรื่องเงิน หรืออาจจะเป็นบางอย่างที่มันไม่แฟร์ไม่ยุติธรรมกับคุณในชีวิตดูไปในทิศทางที่มันจะดีมากขึ้น มากันต่อกับกองต่อไปนะคะ กองที่สี่ ข่าวดีในชีวิตของคุณนะคะ มันเป็นเรื่องอะไรคะในเดือนมีนาคม คุยเรื่องความรักอ่ะ ข่าวดีในชีวิตคุณในเดือนนี้ในเดือนมีนาคมมันเป็นเรื่องของความรักนั่นเองค่ะ เรื่องของความรัก คือนกว่าเอางี้ เอาไปตีไปในมุมคนคนมีคู่กันก่อนนกว่าคนมีคู่ถ้าก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณและคู่มันดูแข็งแข็ง มันดูเป็นความรักที่ไม่ค่อยโรแมนติก ดูเป็นความรักที่ไม่ค่อยเอาใจใส่ไม่ค่อยมีเวลาต่างคนต่างเดินทางต่างคนต่างทำนู่นทำนี่ ไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่ เดือนนี้มันจะเป็นเดือนแห่งเรื่องราวดีๆ บรรยากาศดีๆ โมเมนต์ดีๆ ในเรื่องความรักในชีวิตคุณ ซึ่งถ้าถามในมุมน้องน้ำมันดูไปในทิศทางที่ดีมากๆเลยอะ นกว่าคุณจะได้ทำอะไรที่มันดูหวานมากขึ้น ดูโรแมนติกมากขึ้น แล้วนกว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่คุณทำร่วมกันด้วย เพื่อทำให้ความรักของคุณมัน มันดูสดใสอะเออ The Sun อะมันดูเป็นแบบว่า มันดูสดใส มันดูน่ารัก มันดูมีความสุข มันดูเป็นมุมของความสดชื่นในเรื่องของความรักในชีวิตคุณนั่นเอง ทีนี้ในกรณีที่ถ้าคนโสด เออ ถ้าคนโสดเป็นยังไงบ้างคะ คนโสดค่ะ เดือนนี้เนี่ย คุณจะมีโอกาสเข้ามาในเรื่องของความรัก บางคนมีเกณฑ์ได้ไปเดท เออ มีเกณฑ์ได้ไปเดท คือถ้าก่อนหน้านี้คุณลืมไปแล้วว่าการเดทเป็นยังไงนะคะ มันเงียบเหลือเกิน มันเหงาเหลือเกินในเรื่องความรัก เดือนนี้มีแนวโน้มที่อาจจะได้ไปเดทละ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปใช้เวลาร่วมกัน มีโมเมนต์ดีๆเข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ใครที่เข้ามาในเรื่องความรักในชีวิตคุณค่ะ โห คือนกไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร แต่นกเห็นว่าเขาดูพยายามมากๆในการจะเจอ ในการจะใช้ช่วงเวลาดีๆร่วมกับคุณ แล้วไพ่ขึ้นสองถ้วยอ่ะ นกว่ามันมีเคมีที่ตรงกัน หมายถึงแบบ เอ่อ ความคิดความอ่าน mindset ระหว่างคุณและเขามันค่อนข้างไปในทิศทางที่ ที่ดีมากๆ คุณเดททั้งกลางวันทั้งกลางคืนเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลย นกว่าคุณจะเจอคนที่เคมีในความรักมันดูลงตัว โอ้โห The Empress คนที่ดึงดูดเข้ามาในช่วงนี้เขาดู treat คุณดีมากเลยอะ treat คุณแบบให้เกียรติ treat คุณแบบคนพิเศษคนสำคัญ นกว่าเดือนนี้ไม่เหงา มีเกณฑ์ได้ไปเดท ไอ้ก็อยู่ที่คุณแล้วว่าคุณจะเปิดใจให้กับโอกาสที่เข้ามาในเรื่องความรักไหม เพราะว่านกว่ารัศมีความ in love ของคุณมันผุดผ่องออกมาแหละนะคะ กองสุดท้ายกัน กองที่ห้า ข่าวดีของคุณในเดือนมีนาคมมันคือเรื่อง ว้าว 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 คือนกว่าถ้าก่อนหน้านี้นะ มันเป็นข่าวดี นกว่ามันเป็นข่าวดี ข่าวดี นกว่าถ้าก่อนหน้านี้ค่ะ มันมีความรู้สึกว่ามีใครบางคนในชีวิตคุณที่ทำให้คุณอึดอัด ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาไม่น่ารัก ทำให้คุณรู้สึกว่าทำไมเขาทำตัวแปลกๆกับคุณ และที่ผ่านมานะ คุณอาจจะไม่ได้ร่วงรู้ หรืออาจจะไม่ได้รับรู้เลยว่า ปัญหาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนคนนี้คืออะไร ทำไมเขาดูเกลียดคุณจัง ทำไมเขาดูไม่ชอบคุณจัง เขาไม่โอเคกับคุณในเรื่องอะไร เดี๋ยวนี้คุณมีเกณฑ์ได้รู้แล้ว แล้วคุณจะได้รู้เพราะอะไรคะ บางคนอาจจะเป็นบุคคลที่สามที่แบบไปถามมาให้คุณว่าสรุปไม่โอเคกับอะไร สรุปเป็นอะไร หรือสรุปทำไมถึงไม่โอเคกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้วนกว่ามันจะทำให้คุณแบบปลดล็อกคุณได้อะว่าโอเค ถ้า ถ้าเป็นแบบนี้คุณอาจจะไม่คู่ควรกับการที่จะรักษาเขาไว้ในชีวิต แต่นกว่าถ้าก่อนหน้านี้คุณ move on ไม่ได้กับภาวะและความรู้สึกที่ว่าทำไมคนนี้ดูแปลกๆกับคุณทำไมคนนี้เขาดูไม่น่ารักกับคุณ หรือทำไมคนนี้เขาดูเพิกเฉยคุณ อะไรอย่างเงี้ย คือนกว่ามันเป็นความสงสัยที่คุณเองก็ไม่มั่นใจว่าเออสรุปแล้วมันคืออะไรวะ อะไรอย่างเงี้ย แต่เดือนนี้คุณมีเกณฑ์ได้รู้แหละ แล้วนกว่าการได้รู้ของคุณหรือการที่คุณได้รู้เรื่องนี้อ่ะ มันเป็นสิ่งที่ไพ่ขึ้น The Emperor ค่ะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ว่าถ้าคุณไม่ได้รู้มันก็จะแคลงใจกันไป แล้วนกว่าครั้งนี้คุณมีสิทธิ์ให้ได้เลือกด้วย หมายถึงว่าคุณจะเลือกในการมีเขาในชีวิตหรือเปล่า หรือว่าเลือกในการไม่มีเขาในชีวิต ซึ่งถ้าถามไพ่นกคุณไม่เอาเขาไว้แน่นอน ในมุมไพ่นกนะ นกคิดว่าคุณตัดคนคนนี้แน่นอน หรือว่าไม่คีปคนคนนี้เอาไว้ในชีวิตแน่นอน เออ ยังไงคุณก็ตัดอะ คือสาเหตุที่คุณตัดอะ นกว่าคุณรู้สึกด้วยแหละว่ามัน มัน มัน toxic เกินที่ ที่ ที่จะอยู่ต่อ แล้วก็รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่น่ารัก ซึ่งถ้าถามในมุมนกอะ คนคนนี้เขาเป็นใครขอใบ้หน่อยสิ เขาคือใครคะ ไพ่ขึ้น The Moon บางคนก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับคุณในเรื่องความรักก็ได้ เออ หรือบางคนก็อาจจะเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพกับคุณมาก่อนก็ได้ หรือเขาอาจจะเป็นคนในงานของคุณก็ได้ อืมแต่เอาเป็นว่าคนคนนี้ค่ะนกว่าคุณถ้าคุณมีปัญหากับใครอะหรือรู้สึกว่าเอ้ยทำไมกับคนคนนี้มันดูตึงๆนะ ดูแปลกๆนะอะไรเงี้ยมีเกณฑ์ได้ล่วงรู้ละ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ Maybe it is your story ก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ Channel Bird Eye View เจอกันทุกๆวันอ๋อไม่ใช่ <laughs> จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับข่าวดี โอ้ยจะ crazy เพิ่งทำ Maybe it is your story ไปเมื่อกี้เลย กับข่าวดีของคุณในเดือนมีนาคมนะคะ หมอนกงงและหลงเป็นที่สุด วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย